First blood. Dark Slayer has been defeated.
ถามใจพวกมึงทำไมพวกมึงไม่เล่นตัวดีๆขนาดให้เลือก
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ
ตัวที่ตัวเองอยากเล่น
ROV
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ถามหน่อยดิ ให้คำตอบออกมา
โอ้เติมหน่อยดิเพื่อน
เพราะอะไร
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ถามหน่อยที่ไอแครี่ ที่ไอไอไอ้โทษโทษไอ เมดนี่ก็โอไอป่านี่ก็มั่วซั่วไปกับเขา ใจโคตรเด็กน้อยเลย ขนาดให้เล่นตำแหน่งที่ตัวเองอยากเล่น
First blood. Double kill.
ขออะไรเอื้อ
You have An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไล่ยิงลิงแม่ง
เราต้องรีบจบอ่ะเกมต้องไวอ่ะ จะชนะ โอ้ยแล้วเน็ตเป็นไรวะเนี่ย
เป็นไปได้
แต่ไม่มีจริง โอ้มันมาอะไรเยอะวะเนี่ย สอยพี่เจ
An ally has been defeated.
โอ้
มาหมดเลยอ่ะ มาเยอะเกินพี่
An enemy has been defeated.
เออเยอะเกินลูกพี่ลูกพี่มาทำอะไรกันอะ
ได้เลย นี่ไง
An enemy has been defeated.
มีสองตัวกลาง
Slayer has been defeated. Double kill! An enemy has been defeated! You have defeated an enemy!
ลงมาทำไม ลูกพี่ ลูกพี่จะเข้ามั่วๆซั่วๆไม่ได้ลูกพี่
ฉันก่อนเลย
อ่ะ ถามเรียกกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาหย่อนมาเจอพี่แล้ว
อืมมา
สบายแล้วสวัสดีครับจ้าสวัสดีครับคุณหนุ่ม
มาแล้วเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Ultimate! An enemy has been defeated.
โดน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โดน
Nice assist.
ได้
Ultimate! You have defeated an enemy!
อีกป้อมนี้
Deadly precision!
ยูฮู ครับครับ ครับ
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Shut down.
กลาง
Ultimate.
ใจเย็นใจเย็น
ไปแม่งเลยเล่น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 แม่งเล่นเนี่ยแหละ
ไม่เห็นนะโอเคเอาป้อมมา
พยายาม
ถอยละถอยดีกว่า ป้อมกลางเจอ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 
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยฮิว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  อยู่นี่
มันพลาดเปล่าวะมันเอาลิงไปเจอยูเอเจอไอ้นั่นน่ะอิชา
ลิงอยู่นี่
หนักกว่าอีกก็ได้
มันอยู่บนตัวเดียว
Dragon has been defeated.
มันสู้ไม่ได้นะมันเนี่ย
สู้ไม่ได้วิ่งหนี
เจ็บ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  เจ็บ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  ลิงอยู่บนตัวเดียว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เขาก็เห็นนะว่ามีลิงอย่างเมื่อกี้ มีลิงมีทูเลนแล้วเขาก็ยังเดินแบบนั้นอีกนะ ไม่เข้าใจ
แล้ว
ดูเลนเจ็บนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้เน็ต ต้องออกเข้าใหม่นะเนี่ย มันเน็ตมาเป็นตอนนี้สิ แต่กูเล่นเน็ต
An enemy has been defeated.
เจระวังนะมันอยู่นี่มันมาแล้วเยอะเลย มันเลี้ยงเองนะเลี้ยงเองนะนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
แต่วันนี้นี่อยู่นะ
Dark Slayer has been defeated.
ไงดิ
Onslaught.
หาย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะหนีออกจากกูทำไมวะกูสายฮิวให้ แค่เดินหนีออกจากวงดิ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอกหมุนสวนเลย
มาไหม
<laughs> ไม่กลัวหรอกหมุนสวน
Your team has destroyed a tower.
อ่าได้
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
ผมอมไอ้เฟอร์บี้มันได้ด้วยด้วยว่ะ
ช่วยดู สิบ
จะตาย มาแล้วเจ็บ
อืมเมื่อกี้กิ้งสวนนะ
ไปเลย
ถอย
Your team has destroyed a tower.
ทีนี้เดี๋ยวลิงก็มาปุ๊บตายเนี่ย
ถอย
ตายหมดเลย
Double kill. Shut down.
เอาจัดเลย
ตัวตัวเดียวคือยอนตอนเนี้ย หมุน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 แล้ว
Bloodbath.
ไปแล้วนะคุณลิงไปบ้านเลย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ไปหาพี่เจหมดแล้ว
ใจเย็น
รวมตัว
เอื้อ
Shut down.
เข้าไปทำไมเนี่ย ไปกันมันได้นะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ไปไปเอาป้อมดีกว่า
ถอย
เอ๊ะ
โจมตี
มาไหม ยักษ์
Dark Slayer has been defeated.
เรียนมา
ป้อมเลนมังกรของเรา ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อืม
บน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บน บนปล่อยไปเลย
เนอะ
โอเคอันติละ อุ้ยอุ้ยเจ็บ
เจ็บเหมือนกัน
ตายไหมน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้โหฝูงตาแล้วอย่างเงี้ย
โดนทุบตายห่าหมดอะ
เปิดตาแล้ว ไปบ้านพี่เจ๊
Shut down.
อืมเลือดจะเกิด
Double kill.
เออ ยังอยู่ ไว้
ที
ไอ้หนุ่มเดือดลิงทุบแตกอะนะตายนะ เออ
มันแบบนานกูว่าแล้ว
Enemy ultimate.
โอ้ โง่เอ้ยนะ เปิดตาให้
Shut down.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยืนให้ลิงทุบปัญญาอ่อน เปิดเลยเปิดเลย โซนให้
โจมตี
ดิ โอ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
้ เอาเอาเอายืนเอ๋ออยู่ทีนี้ เอาจะทำอะไร
โจมตี Dark Slayer
อ่ะไม่เปิดกูก็ไม่เปิดแค่นั้นแหละ
An enemy has been defeated.
ไหน อ่ะไปเจ เลย ได้เลย ทำทุกอย่างให้มึงแล้ว
An ally has been defeated.
เอาเอาเจอลิง
Bloodbath.
ตายยากก็ตายยากนะ
An enemy has been defeated.
เว้ย ชุดนี้แหละ
โจมตี
จบไป
ไปเฟอร์บอลมันเข้าไป
An enemy has been defeated.
แล้ว
An enemy has been defeated.
แทงให้อยู่
Your tower has been destroyed.
อืม
<laughs>
Victory!
เปิดทุกอย่าง
ใจเย็นเลทแล้วเฮ้ยสบายคุณโอผมบอกเลยเกมเนี้ยผมชิล ชิลจัดลิงทุบไม่ตายอ่ะ